Photobook เล่มแรกกับแฟนๆร้อยยี่สิบคนเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ครับผม ก็ดีใจครับผมดีใจขอบคุณแฟนๆที่อุดหนุน photobook ของพวกเรานะครับ เพราะว่าก็เป็นคอนเซปต์ที่พวกเราเลือกแล้วก็คิดมาเองอะไรเงี้ยครับทั้งแบบคอนเซปต์ทั้งชุดแล้วก็แบบ
ใช่
vibe อะไรอย่างงี้ด้วย ก็ดีใจที่คนมาอุดหนุนกันนะครับ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้เจอแฟนๆทั้งผู้โชคดีทั้ง ร้อยยี่สิบ คนด้วยครับ
ใช่เพราะว่าคอนเซปต์เท่มากๆเพราะว่าเราแบบตั้งใจเลือกมากๆเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ที่มันอยู่บนม้าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสักวันจะได้ทำก็วันนี้ได้ทำนะครับใช่
อืม อืม
คอนเซ็ปต์นี้ตกลงกันยากไหมคะ
จริงๆก็ก็เป็นเป็นคอนเซปต์ที่
ไม่
final แบบว่าเข้ารอบอะคือก่อนนี้ก็จะมีแบบมีสิ่งที่อยากทำมี
ใช่ ใช่
list มาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่คิดว่าคนอยากเห็นแฟนๆน่าจะชอบแล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราสองคนด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืมมันมันผุดมาในหัวยังไงกับการที่จะต้องเป็นวินเทจขี่ม้าคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยเธอ
เอ่อสำหรับผมนะผมเห็นแบบ พี เอส ตอนที่เขาแบบไป outing ปีที่แล้วเนี่ยเขาไปขี่ม้ามา
อืม
อืม
รู้สึกว่าเออมันน่าจะแบบเราก็อยากขี่บ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
คือเราก็ไม่เคยขี่ม้าแบบบ่อยขนาดนั้นอย่างเงี้ยเราเคยแบบลองขี่บ้างก็แบบสมมติแบบถ้าเราไปอยู่ในแบบ
อืม
photobook เนี่ยมันน่าจะเท่มากแน่ๆเลยอะไรเงี้ยใช่ก็แบบผุดขึ้นมาตอนนั้นเลยครับ
อืม
อือหือ
ของผมก็ผมรู้สึกว่าเติบโตมากับละคร
เออ
<laughs> เราเห็นละครแบบละครช่องอะไรเงี้ยก็แบบว่าเอออยากอยากอยากมี vibe อะไรประมาณนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกดีครับผม
อืม
อืม
ใช่
ตอนไปถ่ายเป็นไงบ้างคะ
ร้อน
เออ
<laughs> ถ่ายที่เอ่อการ
จังหวัด
เป็นกาญจนบุรีเหรอ
กาญจนบุรี
แถวแถวการ
ใช่
อ๋อเป็น outdoor เลย
ฝั่งฝั่งฝั่งนั้นนะครับผมใช่
ใช่เอาตอนหมดเลยครับใช่
อืม
ก็ใช่เป็นคล้ายๆแบบโลแบบภูเขาข้างหลังเราก็จะเป็นภูเขามีแบบเป็นแบบลานกว้างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบคอกม้าก็คือได้ถ่ายกับน้องม้าจริงๆด้วย
ถ่ายตอนกลางวัน ถ่ายตอนกลางวัน
อืม
ใช่
ถ่ายทั้งวันเลยครับคือเราเป็นแบบเป็นทริป
อ๋อตั้งแต่เช้า
one day อะไรเงี้ยก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็เริ่มถ่ายแบบประมาณตอนแบบสิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วเนี่ยครับ
อืม
ร้อนไหม
อืม
ร้อนร้อนแต่ว่าตอนเย็นอ่ะอากาศดีมากแล้วก็
รอ
อืม
ฟ้าสวยบรรยากาศดีด้วยครับอืม
อืมถ่ายกับน้องม้าเป็นไงบ้างคะอันนี้เห็นบอกว่าอยากขี่ม้าได้
เขาขี่เป็นอยู่แล้ว
อ่
ใช่
เขาไม่กลัวเลยอะ
า
ไม่
ไหนขิงไปสิ
<laughs> คือไม่ไม่กลัวก็ก็จริงเพราะว่าเหมือนแบบคือผมเป็นคนที่ชอบทำแบบว่าทำกิจกรรมแบบ adventure อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าท้าทายอย่างเงี้ยก็ทำตลอดอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกมากกว่านั้นคือก็เราก็อยู่พีเอสอะเพราะว่าเราก็มีม้าคนละตัว
อืม
เราจะมีม้าแบบม้าแบบเราชอบตัวไหนเนี่ยเราจะจองตัวนั้นอะไรเงี้ยพีเอสก็จองตัวหนึ่งผมจองตัวหนึ่งอะไรเงี้ยก็เราก็จะเห็นแบบว่าพี่พีเอสคือพีเอสอะเคยเคยขี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ก็แบบเราก็ขี่กันคู่คู่ข้างๆอะไรเงี้ยแบบเล่นกันแบบเขาก็แบบว่าให้ให้เราแบบว่ากระดิกขาอะไรเงี้ยแบบให้หมาให้ให้หมาว่ะ
อืมให้หมา
<laughs> ให้ม้าเดินไปใกล้ๆกันอะไรเงี้ยใช่ feel feel นั้นอะไรก็สนุกดี
คือมีประสบการณ์ขี่ม้ากันมาแล้วทั้งคู่อยู่แล้ว
อืม
ใช่แต่ว่าคือผมอ่ะไม่เคยขี่จริงๆจังๆขนาดนี้เพราะว่าคือปกติเราไปก็แบบก็เดินเดินรอบแบบริมหาดอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยมันก็เป็น
ใช่ใช่
feel แบบต้องอยู่บนบนหลังม้าค่อนข้างนานแล้วก็คือข้างหลังเราอ่ะเขาจะกั้นคอกไว้ก็จะเป็นเหมือนเพื่อนๆของน้องม้าเราเนี่ยแหละสามสามสี่ตัวแล้วก็เป็นม้าเราข้างหน้าว่าเหมือนม้ามันก็จะแบบพยศแบบก็จะแบบ
ใช่
อนั่นเล่นตาม
ก็มีแบบ
ก็มี
อ่า
น้อง
ดิ้นดิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็กลัวแต่คือวิลเลี่ยมไม่กลัวเลยใช่แบบ
ใช่ มันเหมือนต้องคาดเดาอารมณ์ม้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
นอ่กจากมาแล้วมีอื่น
ใช่
อีกไหม
ๆที่แบบว่าดูแบบดูว้าวสุดๆไปเลย
เอาว้าวผมว่าน่าจะเป็น location แหละ
เออ
เพราะว่าเราถ่ายหลายเซตมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละเซตมันก็แบบมีแบบเรียกว่า
อืม
เอ่อความสวยไม่เหมือนกัน
อืม
คือด้วยความที่เป็น
อืม
outdoor หมดเลยแต่ว่าก็แบบมีฉากที่แบบว่าเป็นถ่ายแบบฉากขาวบ้างแล้วก็มีม้าแบบ background ข้างหลังหรือว่าเราอยู่บนม้าอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเท่หมดเลยอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆฉากขาวที่แบบเอาเอาฉากขาวไปวางไว้กลางทุ่งนาแล้วก็แบบข้างหลังเป็นภูเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน feel มาก
ใช่
มันดู
เออมัน
มันเท่มาก
เออ โรแมนติกมา
ว้าว โรแมนติกครับ
สุด
สุดๆเลยเหรอ
เออ
ๆสุดๆเลย
โอเค
เออ
แล้วตอนนั้นถ่ายไปคือไปถ่ายช่วงสงกรานต์ด้วยเหมือนได้เหมือนเหมือนได้เหมือนได้ไปเที่ยวหมายถึงว่าแบบ
เมืองร้อนสุดๆอ๋อ
ใช่ใช่
ก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมจอย
อื มเปลี่ยนไปเออเปลี่ยนไปกี่ชุดคะวันนั้น
ห้าชุดครับ
ใช่
อื ม
หลายชุดไหม
mood and tone มันมันมันออกมาเป็นยังไงบ้างโดยรวมที่พอเราเห็นแล้วเราชอบมาเออ
เออเห็นได้เห็นภาพใน photobook ยัง
เห็นแล้วครับผม
เห็นแล้วเห็นหรือเปล่า
ดีไหม
เห็นแล้วจริงๆแอบดูตั้งแต่วันที่ถ่ายแล้วแหละว่าเอ้ยแบบ feel เป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่
อืม
จริงๆก็รูปจริงอ่ะสวยกว่าวันที่เห็นในในกล้องในในจอกล้องเล็กๆอีกใช่ครับผมก็
อืม
มีหลายมีหลายแบบหมายถึงว่าเป็น location เดียวกันแต่ว่าก็เซตแบบมีรถมีคอกม้ามีชิงช้ามีแบบเป็นแบบ background back background ขาวอะไรเงี้ยครับผมก็มีหลาย
อ่า
หลายแบบ
ใช่
อืมแล้วแบบว่าชอบชอบตรงไหนชอบภาพไหนสุดแบบเออที่เราดูแบบดูหล่อดูแบบดูเลิศสุดอะไรเงี้ย
ชอบเออ แอคไหนสุดอะไรเงี้ย
ชอบที่สุดเหรอจริงๆผมอะชอบม้าแหละเพราะว่า
อืม
คือเราก็ไม่เคยจินตนาการว่า photobook เราจะมีม้าแบบเราต้องขี่ม้าทั้งคู่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
คือจินตนาการจินตนาการไม่ออกจริงๆจินตนาการว่า <laughs> จินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วแล้วก็เชื่อว่าเราก็เช็คแบบฟินเอ่อ feedback feedback feedback
ฟีด feedback
feedback แฟนๆเป็นไร <laughs> feedback แฟนๆนะครับใช่ตลอดแล้วก็เห็นว่าเออแฟนๆก็ชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบเช่นกันอะไรเงี้ยใช่
เออ
อืม
พี่เอนะครับ
ครับ ก็จริงๆคำถามคืออะไรนะ
ชอบแอคไหน
ชอบรูปไหนสุดที่
ชอบชอบ
เออ
เราหล่อสุดอะไรเงี้ย
<laughs> ครับก็จริงๆผมชอบไอ้รูปที่มันเป็นเรายืนเราเราไม่ได้ยืนติดกันอ่ะคือเรายืนแบบตรงๆ
อืม
background ขาวแล้วก็เป็นแบบข้างหลังเป็นทุ่งนากว้างๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบมันมีความ
อ๋อ
aesthetic มันมีความเป็น feel แบบเหมือนปก เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ผมชอบแต่จริงๆก็ชอบทุกเซตนะครับแต่ว่าก็ถ้าเป็นเซตที่ถ่ายตอนเย็นน่ะจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่ร้อน
โอเค
แล้วก็บรรยากาศดีรูปออกมาก็คือ
อืม
มันจะสวยเออ
mood ดีตาม mood ดีตามแบบบรรยากาศเลยครับ
ความพิเศษทั้งหมดใน photobook เล่มเล่มนี้มันมันมีอะไรบ้าง
แฟนๆไม่ควรพลาดต้องจับจองนะ
เออ เออยังไง
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าเรา portray ความเป็นเรา
อืม
ลงไปเนี่ยซึ่งเป็น photobook เล่มแรกของพวกเราด้วยครับผมก็ก็อยากให้ทุกคนได้มีเก็บไว้เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกหนึ่งเลยครั้งแรกสองคือมันเป็นคอนเซปต์ที่เราคิดเองชุดเราก็ proof มาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ทุกอย่างก็คือเป็นมีความเป็นเราหมดเลยเงี้ยครับผม
ใช่
bestie ก็อยากให้มีเก็บไว้ทุกคนครับ
เออ
ใช่ เพราะด้วยความที่แบบว่า photobook ครั้งนี้เป็นความแบบ เหมือนที่พี่เอสบอกนะครับมันคือวิลเลี่ยมเอสจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกอย่างเราผ่านจากแบบการพูฟของเราเองหมดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราจะชอบด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆชอบด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่เพราะพี่พี่ทีมเพราะว่าพี่พี่ทีมงานเนี่ยก็ <laughs> ทีมทีมทีมเพราะว่าพี่พี่ทีมงานเนี่ยก็ตามใจพวกเราสองคนมากครับผมแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรแบบ
โยนมาเลยใช่
อยากได้รูปประมาณไหนแบบเอ้ยมี ref มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบจัดให้เลยครับผมใช่
หลายเทคมากเวลาถ่าย
เออ
อุ้ยไปไวมากอยู่นะใช่ไปไวมากอยู่ใช่ครับผมอาจจะด้วย schedule ที่มันรัดด้วยที่เราค่อนข้าง tight ใช่แต่ว่าก็จริงๆอยู่ง่ายครับเพราะว่าเหมือนทางทีมก็
เชื่อไวนะ แข่งกับแสง แข่งกับแสงใช่ ใช่
วางแผนมาดีแล้วว่าแบบเออตรงนี้ต้องประมาณนี้แล้วพอได้ช็อตที่ต้องการปุ๊บก็คือ เออ move move เลย
อยู่เลย
เออ
ใช่ใช่
อืมถ่ายคู่กันก็คือลื่นไหลเลย
เออเวลาเข้าคู่มันมีภาพเดี่ยวภาพคู่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็จะมีขำๆบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่
เบื้องหลังมันสนุกดี
<laughs> สนุกดีครับใช่
สนุกสนุกครับ คือถึงแม้ว่าจะร้อนก็เถอะแต่ว่าแบบว่าคือบรรยากาศมันก็แบบ feel feel เพราะพี่ทีมงานก็แบบเล่นกับพวกเราอะไรเงี้ยใช่
อืม เราก็ feel มาก็ feel คือตอนที่เราเข้าไปในคอกมาต้องไปถ่ายกับม้าคือตลกมาก
คือก็อยู่แค่แบบ เอาไงดีวะม้าก็เดี๋ยวม้าก็จะมาอะไรเงี้ย
ใช่ คือแบบว่าคิวเราแล้วต้องคิวมาด้วย
วันเดียวจบเลย
<laughs> ใช่ครับผม
ไม่จบเลยครับใช่
เออเลิศเนาะรวดเร็ว
ใช่ครับ
อ่ะฝาก photobook หน่อย
ฝาก photobook นิดนึงลูก
ครับผมก็ฝาก photobook เล่มแรกของพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็รูปสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้ทุกคนมีเก็บไว้ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ photobook เล่มแรกของ วิลเลี่ยมเอส นะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็รูปทุกรูปเนี่ยเราชอบมากๆ แล้วก็คอนเซ็ปต์เท่มากๆ อยากให้ทุกคนจับจองกันนะครับ
อืม
อ่ะ จบ photobook ไปเราจะย้อนถามถึงแฟนคอนสักนิดนึงเธอเลิศ
ครับ
แค่นั้นเลย
โอเค
ได้ได้ไปดูไหมเนี่ย
โอ้ยสุดๆไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างแบบว่าโอ้เป็นอีกหนึ่งขั้นความสำเร็จ
จบไปก่อนมาเป็นไงบ้างเออ
ครับ
โอ้ก็เอ่อผมรู้สึกว่าเป็นวันเป็นสองวันที่ผมมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่า เราทุกอย่างที่เราดีไซน์มาเราซ้อมกันมันหนักมากๆเราเครียดกับการซ้อมเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เคยโฮโชว์ด้วยกันทั้งคู่แบบนานขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเป็นครั้งแรก รู้สึกว่าท้าทายมากๆแต่ว่าพอได้ลองทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ไปตาม plan อะ
เออ
plan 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 ใช่ <laughs> ไปตาม plan ครับใช่เรารู้สึกว่า พอมันเสร็จแล้วแบบเราโล่งมากรู้สึกทุกอย่างมันแบบมันดีสำสำหรับผมมันดีมากแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะชอบมากเช่นกัน
ใช่
สำหรับพี่เอสล่ะเป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับผมเป็นครั้งแรกแล้วก็คือเอาจริงๆไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำอะไร ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยเพราะว่าแบบคือความมันเป็นแฟนคอนแล้วก็แบบ ยี่สิบเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบโชว์ก็คือเป็นมันก็เป็นเราทุกทุกโชว์แบบเราวิ่งเปลี่ยนชุดเราเตรียมโชว์เราเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง ใหม่มากๆแล้วก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาแห่งความเครียดนั่นแหละ
ใช่
ตั้งแต่ รู้ว่ามีคือดีใจที่ว่ามีดีใจที่บัตรโซเอาแล้วหลังจากที่บัตรโซเอาเนี่ยมันคือความเครียดที่อยู่กับตัวแล้วที่แบบว่าเอ้ยเราก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีเพราะว่าเราก็แบบอยากขอบคุณทุกคนที่ให้การ support ของพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆคือแบบ ช่วงเวลาแห่งการซ้อมมันก็คือแบบค่อนข้างแบบ ทุกอย่างมันเหมือนแบบอยู่อยู่ใน period นั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนความกดดันแล้วก็แต่พอมันเหมือนแบบสองสองวันอะ มันผ่านไปได้แล้วอะมันก็คือความ release ความแบบ โอ้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแบบเราทำมันได้แล้วอะไรเงี้ย
แต่บนเวทีก็คือไม่เห็นความเครียดเลยมีแต่ความ
อืม
จริงเหรอครับ
ฟินความ ยังไง
<laughs> เล่นเล่นของสูงเพลงแรกวันแรกยังขาสั่นอยู่เลย
ที่แบบต้องแบบดึงอ่ะ
<laughs> เออยังขาสั่นอยู่เลย
เพราะว่า
คือ คือเราตอนที่เราซ้อม run through กันอะไม่คนฮอลมันโล่งอะพี่คือแต่คือพอวันแรกที่ออกไปแล้วแบบ track ก็เลื่อนด้วยด้วยก็คือแบบโหคนเยอะมากแล้วคนก็กรี๊ดอะไรเงี้ยคือแบบ คือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ชินกับความการการที่อยู่กับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบขาวันนั้นอ่ะมัน uncontrol จริงๆ
อ๋อ
คือแบบว่าคือแบบ เพลงเปิดอ่ะเพราะเพลงเปิดน่าจะแบบชี้ชะตา
เออ อืม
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 แล้วแบบรู้สึกว่าพอปุ๊บพอเปิดปุ๊บขามันสั่นแล้ว track เลื่อนอย่างเงี้ยพอชนปุ๊บแต่ว่าสำหรับผมพอแบบว่าได้เริ่มเพลงแรกลงไปเนี่ย
อืม
มันมันดีขึ้นมัน
flow มัน
flow ขึ้นมัน
เออ
flow มัน flow
flow ขึ้นใช่แต่ว่าอย่างที่พี่เอสบอกก็คือ period ในการซ้อมเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่เครียดมากแล้วก็แบบว่าต้องแบบพยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม
อืม
เพื่อเดี๋ยววันที่แบบวันที่มาถึงอะไรเงี้ยใช่
แต่พี่วิลเลียมผ่านเวทีมาเยอะนะ
ใช่
ผ่านมาเยอะก็จริงครับแต่ว่าอ่ะเหมือนแบบมีหลายอย่างที่ผมเครียดเช่นแบบว่า
แต่
เอ่อการที่ต้องไปเต้นต้องไปอยู่ข้างบนอยู่สูงๆเนี่ยคือผมก็ยังไม่ชิน
อืม
อ๋อ
แล้วก็เรื่องการที่ขี่บิ๊กไบค์
อืม
เออเออ
บน
อืม
เออ
อันนั้นคือผมกับพีเอสคือแบบผมบอกพีเอสว่าเอาไงดีวะจะมีแผน B ไหมในการแบบว่าไม่ต้องขับไป
อืม
mini stage หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ เราก็คิดเยอะประมาณเพราะแบบ ผมขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
อื
เราต้องมาฝึกเพราะ
ม อื ม
แฟนคอนเลยครับใช่
แต่มันดู real มากเธอ หวานกันทั้งหอไปเลยทีเดียวเชียวค่ะ มันเลิศเนาะ
<laughs> มันเลิศมันเลิศครับมัน <laughs> ฮะ
ยังไง มันดีมาก
ขนาดบอกว่าเครียดแล้วแต่ภาพออกมามันยังแบบเออ
มันดูจริงอะเออมันดูแบบมันดู real มันดูจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณคนดูด้วยแหละครับหมายถึงว่ามวลรวมในฮอลคือถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ได้รับส่งกับเราบนเวทีอ่ะมันก็คงไม่ได้เกิดมวลที่มันเป็นความแบบเออมันคือความ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราทำอันนี้ไปแล้วมันไม่แห้งหรืออะไรอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าจริงๆคือความเครียดก่อนหน้าเราอ่ะคือเราเราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำทุกอย่างให้มันเป๊ะเราอยาก
ใช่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 
อืม
ทำทุกอย่างให้มันโอเคเพราะว่าวันจริงอ่ะมันจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ
อืม
ไม่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันมีอะไรให้กังวลอยู่แล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เราสามารถเตรียมการได้ก่อนอะไรเงี้ยอืม
ใช่
ลองเล่าที่มันนอกสคริปต์สักหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ
มีไหมคะ
ต้องมีแน่ๆอืม
โหจริงๆนอกสคริปต์อะเยอะ มากๆเพราะว่า ถ้าพูดตามตรงแล้วช่วง talk เนี่ยเราไม่ได้เตรียมกันเลยจะพูดอะไรบ้าง
ใช่
อันนี้คือ
เรียว
real ๆเลย
ใช่คือในใน prompter เนี่ยมันก็จะมีแค่แบบหัวข้อที่แบบเอ้ยพี่มีมีทิ้งหัวข้อนี้ไว้เผื่อไม่คิดอะไรไม่ออกก็พูดพูดเรื่องนี้ละกันอะไรเงี้ยแต่ว่านอกจากนั้นอ่ะคือพี่เขาก็คือให้เรา
ให้ flow เลยใช่
run กันเองเลยใช่ครับ
ใช่เพราะว่าคือปกติเราจะคุยกันแบบ ว่าช่วง talk จะคุยอะไรดี topic ไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
คือจริงๆแทบไม่ได้แบบตามสคริปต์เลยครับตาม prompter คือไม่ได้ไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ก็คือ flow ตามแบบตามคือ improvise ล้วนๆเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
อืม
มวลมวลรวมก็คือดีเนาะพอเวลาได้ไปออกไปเจอเป็นแฟนแฟน joy กับเราเราก็คือ joy บนเวที
ใช่ก็อย่างที่พี่เอสบอกเลยครับต้องขอบคุณมากๆเพราะว่ามันมีการแบบว่ารับส่งกันแบบดีมากๆแล้วก็ทำให้แบบว่าเหมือนจริงๆถ้าพูดตามตรงก็คือเราสองคนพออยู่บน stage มันแบบทำให้เราเป็นอีกร่างหนึ่ง
อืม
เออ
อันนี้อันนี้ก็จริงๆเพราะว่าแบบเออผมก็ไม่เคยพีเอสแบบร่างแบบ
เออ
แบบสมมุติแบบอยู่บน stage แล้วก็จะเอามาแบบอยู่บนแบบเนี้ยก็คิดไม่ออกเหมือนกันแต่พออยู่บน
อืม
stage ก็คือแบบเราก็รับส่งกันแบบผมก็งงว่าเออทำไมมันถึงแบบว่า
อืม
sync กันขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่งงเหมือนกัน
แต่ซีนหวานเยอะมาก
อ่าชอบ
ก็ต้อง
ชอบ
ก็ก็งงเหมือนกันนะครับเออก็ก็งงเหมือนกันใช่เพราะว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็มันก็คือเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์ผมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม เหรอ เออเช่น
ก็แบบอย่างซีนตอนจบวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยใช่คือจริงๆคือ
ค่ะ
วี ที อาร์ คนสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นคลิปที่เราสองคนน่ะรวบรวมส่งให้ทีมงานนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมี วี ที อาร์ บางอันที่ผมอะก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างแบบดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็แบบอืม
อืม
เตรียมไปตอนไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
ใช่
า
ดอกเดซี่
ใช่
ยังไงคะ
มีความหมายไหมคะ
มีครับแปลว่าอยู่ด้วยกันเป็นนาน
เออ อ่
อื
ๆก็
า
ม
คือคือเราก็หาเราก็ search <laughs> Google เลยครับตามผมผมก็แบบ
อืมอืม
ผม real อยู่แล้วผมแบบก็ search ว่าคือดอกดอกไม้เนี่ยความหมายดีๆของดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
search ดูว่าชอบความหมายอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าดอกเดซี่เนี่ยคือเราอะเคยเมื่อก่อนเราก็ชอบดอกเดซี่มากๆรู้สึกว่าเป็นดอกแบบที่แบบดูแล้วสดใสดีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอาแบบเอากลับมาใช่ก็เลยเอากลับมาในครั้งนี้
อืม อืม เออเลิศ
ใช่
แล้วพอคนคนได้รับเป็นยังไงคะเห็นเอาไปถ่ายรูปที่บ้านเลยเนาะ
เออ
อ๋อใช่เพราะว่าเราเราได้ดอกไม้หลายช่อ
จาก
อ่าฮะ
จากเพื่อนเพื่อนจาก ลูกค้าจากแฟนๆอะไรอย่างนี้เพราะว่า เออก็มีแบบเพื่อนแบบคนรู้จักเราแบบคนที่แบบรักเราอย่างเงี้ยก็จะแบบเอามาแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามา ให้ แต่เราถ่าย กับดอกไม้เดซี่นะ
อ๋อก็ก็มันเป็นคนที่ อยู่บน stage กับเรา
อ่
อ๋อ
ไงก็ต้องสำคัญที่สุดอะไรอย่าง
า
เออ
งี้
ชอบมากมีแฮชแท็กขึ้นมาเลย
มีไหม
เออ
ว่า
เอสวางดอกเดซี่หรือยัง
เออ
นี่ก็เลยพูดว่าอาจจะยังเลย
<laughs>
ตอนนี้อยู่ไหนคะดอกเดซี่
<laughs> อยู่ที่ห้องครับ
ว้าวเก็บไว้นานๆ
ใช่
แต่มันมี moment ที่เอสร้องไห้วันแรกคือแบบหนักมากเลยเนาะ
อืม คือจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากร้องหรอกแต่ว่าคือแผนคือเอาจริงๆคือก็ไม่ได้คิดว่าต้องร้องหรือไม่ต้องร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ พอมันเหมือนแบบวันแรกมันมันจบวันแรกอ่ะมันเป็น part สุดท้ายของวันแรกแล้วพอคนสุดท้ายมันก็ซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเค feel มันเริ่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมี fan project แล้วพอเป็น fan project อะที่เป็นของแบบอ่ะมี footage ผมว่ายน้ำ แล้วก็ ตัดมาเป็นแบบวันแถลงข่าว ThamePo ขึ้นลิฟต์มาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน remind ถึง moment เก่าๆมันถึงมันถึงวันที่แบบมันเป็น day one ของจุดเริ่มต้นของทั้งหมดนี้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ emotional อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เป็นเส้นทางที่ยาวนานครับ
เออ
ใช่ บวกกับการว่ายน้ำอีกอะไรเงี้ยคือแบบเอา เส้นทางหนึ่งมาแบบบรรจบกับอีกเส้นทางหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
แต่ทั้งสองวันก็คือมันจะมี มวลที่แบบว่าเลิศมาก
ครับ
หยอดมุกคำพูดอะไรเงี้ยตลอดเลยเนาะ
อ่า ครับ
หยอดกันตลอดเลยมันเป็น ยังไง
ก็ถึงบอกมัน flow
อ๋อมันอ๋อ
มัน improvise จริงๆ เพราะว่าแบบคือ
เออ โซดาป๊อปอีสานก็มาไงก็ไม่รู้
ใช่อันนั้นคืออันนั้นคืออยู่ดีมาแบบมาแบบ disturb ในหัวแบบเออต้องต้องละอะไรเงี้ย
เออ เสียงในหัว
แล้วแบบว่าคือ เอ่อที่ แสดง action อย่างนั้นออกไปเพราะรู้สึกว่า เราอยากให้ mood แบบคือเราก็คิดว่า feed ของเราเนี่ย น่าจะแบบใกล้เคียงกับใครบางคนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบน่าจะเคยได้ยินมาบ้างซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออในเมื่อมันอยู่ในใจเราแล้วเนี่ยตอนนั้นอะถ้าเราไม่พูดเราคงจะเสียใจไปอีกนาน
อืมก็พูดเลย
เราก็เลย ใช่แล้วก็อ่ะเอาหน่อยแล้วกันที่แบบ
อืม
คือคิดว่าน่าจะทำให้บรรยากาศมันแบบมันมันสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบว่าก็รู้สึกว่าที่พูดออกไปก็ <laughs> คนก็รู้จักเยอะนะอะไรเงี้ย
เยอะ
ใช่ก็งงเหมือนกัน
แต่บอกรักกันบ่อยมากเลยนะคะบนเวที
อ่า
บอกรักกันแบบ
จริงเราไม่ค่อยจริงๆเราไม่ค่อย
ไม่ค่อยบอกรักกันนะ
เราไม่ค่อยพูดอะไร
ล่างเวทีอะเหรอ
เราไม่ค่อยซึ้งๆเราไม่ค่อยพูดอะไรซึ้งๆใส่กันหรอก
แบบ ด้วย
เออ
เพราะว่า
ใช่
เออไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันก็เป็นคนที่แบบ
มันรู้อยู่แล้ว
เจอกัน
ไม่จำเป็นต้องพูดแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบมันก็ อยากถึงต่อให้ในใจมันอยากพูดปากก็แข็งอ่ะ
อืม
อืม
เออคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดอะไรเงี้ยมันก็แต่ว่าวันวันวันแฟนคอนมันก็เป็นอะไรที่แบบ timing มันก็มันต้องวันนี้แหละถ้าจะพูดอะไรเงี้ย
ต้องพูดละอืม
ใช่เพราะแบบอ่ะถ้าสมมติวันนี้ผมรู้สึกเลยผมอยากจะแบบบอกลามากที่สุดก็คือเอ่อ
อืม
แบบแน่ๆเลยคือวันที่สองคือ
อืม
หลังคนสุดท้ายจบ
อืม
อันนั้นคือผมแบบรู้สึกว่า ยังไงก็ต้องกอดอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันคือมันเราผ่านมาด้วยกันเราแบบเราซ้อมหนักมาด้วยกันอะไรเงี้ยเราผ่านอะไรแบบหลายๆอย่างที่แบบตั้งแต่แรกเงี้ยจนมันทำให้เราแบบต้องแสดงสิ่งนั้นออกไปอะไรเงี้ยใช่
ก็ชัดเจน
ใช่
แต่คนข้างๆดิฉันถามมาว่ามันมีประโยคที่พี่วิลเลียมพูดว่าแบบก่อนหน้านี้ต้องไปไหนแบบด้วยกันซ่อนๆแต่พอเป็นคู่ official แล้ว
อ๋อ อ๋อพีเอสพูดในนี้
อืม
เอ้ยสุดๆไปเลย
อ่า <laughs> สุดๆไปเลย
ยังไงคะสุดๆไปเลย เป็น official แล้วคู่ official ลองชี้แจงตรงนี้หน่อยสิคะ
<laughs> อ่า ครับ
เอออ่ะคุณคุณคุณเป็นคนพูดคนนี้
ก็จริงๆเอ่อ หมายถึงว่ามันคือสิ่งที่ผมเคยเจอมาแหละครับคือแบบว่าช่วงแรกอะไรเงี้ยมันก็จะมีมันคือมันมันไม่ได้รับการยอมรับหรือว่ามันก็ไม่ได้มีคนที่เห็นด้วยกับเราหรือว่ามาปกป้องเราอะไรเงี้ยคือ
อืม
freedom of speech อะคนคนคิดอะไรคนก็พูดออกมาโดยที่ไม่ได้ ตระหนักว่าแบบเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะการที่เราจะแสดงออกหรือว่าการที่เราจะมาอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยอะตอนนั้นอะมันก็เป็นเรื่องที่ยาก
อืม
มันก็เลยต้องเวลาแบบเราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยมันก็ตอนนั้นคือคิดว่าอะคนไม่รู้ดีกว่าอะไรเงี้ยอืมเพื่อป้องกันการที่จะไม่ให้เกิด อะไรปัญหาหรืออะไรอะไรเงี้ยอืมผมรู้สึกว่ามันก็คือช่วงช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่
อืมแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือ official แล้ว
ใช่จริงๆก็ official มาตั้งนานแล้ว
ใช่
เลยเออ
<laughs> ใช่ครับผม
อ่ะสุดท้ายละที่บอกบนเวทีว่าคู่เนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่มีคู่นี้ก็ไม่รู้จะเป็นคู่ไหนแล้ว
ครับ
ครับ
คือแบบมันเสริมกันดีมากๆที่หนึ่งในใจเลยไหมคะสำหรับทั้งคู่แต่ละคน
ครับ
เอ่อที่ผมพูดอย่างนั้นไปก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ
ค่ะ
คือก็ก็ไม่มีใครมาแทนได้
ว้ายเลิศ
เพราะว่าคือด้วยความที่เอ่อผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแสดงความรู้จักกับคนใหม่ๆยากแล้วก็กว่าจะแบบรู้จักเนี่ยยากมากๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่อนข้าง introvert แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะแบบพยายามจะพยายามรู้จักใครสักคนมากๆแบบลึกๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ว่าคนเป็นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะเป็นแบบให้พี่เอฟเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ย
ว้ายทำไมดีจังเลย
ใช่ ใช่อันนี้ก็แบบก็เป็นเรื่องจริงที่แบบเราไม่อยากแบบอีกแล้วอะไรเงี้ยให้เป็นคนสุดท้ายเถอะอะไรเงี้ย
อืมอืม เออเลิศพี่เอ็ดล่ะ
ก็จริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทำความรู้จักกับคนใหม่ๆหรอกคือถ้า <laughs> ก็นิสัยเหมือน
คนเดียว
ก็นิสัยเหมือนก็นิสัยเหมือนกันคือเอาเอาจริงๆคือการที่จะมีใครสักคนเป็น partner มันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยคนนี้หล่อคนนี้เก่งมาเป็น partner กัน
อืม
มันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะมันก็ต้องแบบความเข้ากันได้ความคลิกกันหรือความแบบความเปิดใจแบบให้ใจกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคือ ตรงนั้นมากกว่าที่มันทำให้เราอยู่ด้วยกันได้โดยที่ต่างคนต่าง happy อะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือถ้าเรามาทำงานด้วยกันเราอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่มีปัญหากันเรา happy อ่ะหรือต่อให้มีปัญหาเราก็สามารถคุยกันได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามันเป็น healthy relationship ใช่
เออ
อืม
ก็เลิศก็แบบอยู่ด้วยกันไปอีกยาวๆอ่ะสุดท้ายฝากผลงานไหมครับตอนนี้หลังจากนี้จะมีผลงานละ
ครับผม ครับผมก็ของของผมก็เป็นซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่มีปอนด์ภูวินกับเพอร์เซนต้าด้วยก็อาจจะ on air ภายในปีนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงของพวกเราสองคนด้วยเอ่อเสียงหัวใจนะครับเพิ่งปล่อยออกไปก็ใน YouTube แล้วก็ Live Streaming ทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ
แล้วก็ฝาก fan meet ในต่างประเทศของ William S ด้วยในหลายที่ที่ประกาศออกไปนะครับผมแล้วก็เอ่อของคุณมีอะไรตอนนี้เพิ่งประกาศวันนี้นี่
อ๋อ ผู้ประกอบวันนี้เป็นเอ่อ LYKN คอนเสิร์ตครับครั้งที่สองที่ Impact Arena ครับสองวันเลยครับก็ฝากด้วยนะครับ